วันนี้ตรงกับวันพุธที่หกกรกฎาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นวันขึ้นแปดค่ำเดือนแปด อีกไม่กี่วันก็จะเข้าพรรษาอีกแล้ว วันนี้กระผมอาตมภาพออกไปร่วมงานแห่ผ้า และเปลี่ยนผ้าถวาย หลวงพ่อพปรพระพุทธกาญจนธรรมพิทักษ์ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่เป็นความภาคภูมิใจของชาวอำเภอทองผาภูมิเป็นอย่างยิ่ง เนื่องเพราะว่าเป็นพระพุทธรูปภปรที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก ก็คือหน้าตักประมาณเก้าเมตร และโดยเฉพาะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า เสด็จพระราชดำเนินมาบรรจุพระบรมสารีริกธาตุบนพระเกศขององค์พระพุทธรูป เมื่อวันที่เก้า มกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ก็คือ สามสิบหก ปีล่วงมาแล้ว ซึ่งทางด้าน วัด หน่วยราชการ โรงเรียนและชุมชนได้ร่วมกันจัดขบวน เพื่อแห่ผ้าไปถวายและเปลี่ยนถวายเป็นที่เรียบร้อย ตรงส่วนนี้เราจะเห็นว่า ถ้านับตามทฤษฎีบวรแล้ว ทางด้านวัดท่าขนุนก็ดี ทางวัดทองผาภูมิเจ้าของพื้นที่ก็ตาม ตลอดจนกระทั่งที่ว่าการอำเภอทองผาภูมินำโดยนายณพเดชเกลียวศิริกุลนายอำเภอทองผาภูมิและคุณนาย เทศบาลตำบลท่าขนุนซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่นำโดยนายจิตรกรว่องประเสริฐนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลท่าขนุน เทศบาลตำบลทองผาภูมิซึ่งต้องบอกว่าอยู่ในพื้นที่ใกล้ชิดที่สุด นำโดยนายประเทศบุญยง ก็ได้พร้อมเพรียงกันมาร่วมขบวนแห่ในครั้งนี้ โดยมีคณะครูและนักเรียน ของโรงเรียนเทศบาลทองผาภูมิ โรงเรียนทองผาภูมิวิทยา และโรงเรียน อนุบาลทองผาภูมิก็มาร่วมขบวนโดยพร้อมเพรียงกัน ความสามัคคีกลมเกลียวกันตามหลักทฤษฎีบวรของในหลวงรัชกาลที่เก้า เกิดขึ้น โดยที่พวกเราเองก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปบังคับให้เกิด หรือว่าภาคเพียรพยายามให้เกิด เพราะว่าสิ่งที่ทำนี้เป็นความภาคภูมิใจของชาวทองผาภูมิรวมกัน ว่าเรามีพระพุทธรูปภปรองค์ใหญ่ที่สุดในโลก แล้วยังได้รับพระราชทานนามจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ว่าพระพุทธกาญจนธรรมพิทักษ์ ซึ่งพระพุทธรูปภปรทั่วประเทศไทยนั้น อย่างเก่งก็หน้าตักประมาณเก้านิ้ว แต่ว่าชาวทองผาภูมิของเรา มีพระพุทธรูปภปรหน้าตักกว้างถึงเก้าเมตร ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะเกิดขึ้นในโลก มีเรื่องเล่ากันเป็นตำนานซึ่งชาวทองผาภูมิจดจำขึ้นใจโดยเฉพาะรุ่นเก่าๆที่ผ่านมา เนื่องจากว่า หลวงพ่ออาบซึ่งเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อสายวัดท่าขนุนนั้น ท่านได้สร้างพระพุทธรูปองค์ใหญ่ไว้หน้าวัดทองผาภูมิ ต้องขอกล่าวย้อนหลังไปว่าวัดทองผาภูมินั้น โยมแป้น เป็นผู้ถวายพื้นที่ให้กับหลวงพ่อสายวัดท่าขนุนเพื่อสร้างวัดใหม่ไว้ใจกลางชุมชน เหตุที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะว่าวัดท่าขนุนนั้นแม้ว่าจะเป็นวัดสำคัญประจำอำเภอทองผาภูมิก็ตาม แต่ว่าชาวบ้านต้องลำบากในการข้ามน้ำเพื่อที่จะมาทำบุญที่วัดท่าขนุน จึงมีผู้ที่ เห็นความสำคัญว่าควรจะมีวัดประจำชุมชนของเราเอาไว้ตรงกึ่งกลาง ไม่ต้องอ้อมโลกไปยังวัดท่าขนุนหรือไม่ต้องข้ามน้ำไปยังวัดท่าขนุน ดังนั้นโยมแป้นซึ่งเป็นคหปตานีสำคัญของอำเภอทองผาภูมิ จึงได้ถวายพื้นที่ ให้หลวงพ่อสายวัดท่าขนุนซึ่งเป็นเจ้าคณะอำเภออยู่ในขณะนั้นได้สร้างเป็นวัดทองผาภูมิขึ้นมาและได้มอบให้ลูกศิษย์สำคัญ คือหลวงพ่ออาบปคุโน ที่ภายหลังได้รับพระราชทานสัญญาบัตรเป็นพระครูกาญจนะเสลาภรณ์ ได้มาครองวัดนี้ดังนั้นวัดท่าขนุนกับวัดทองผาภูมิจึงเป็นวัดพี่วัดน้องหรือว่าเป็นวัดพ่อวัดลูกกันตั้งแต่ดั้งเดิมมา แล้วก็เป็นส่วนที่ทำกิจกรรมต่างๆได้ง่ายที่สุด โดยเฉพาะในการตั้งศพเพื่อบำเพ็ญกุศล เพราะว่าอยู่เยื้องกับโรงพยาบาลทองผาภูมินิดเดียวเท่านั้น พูดง่ายๆว่าถ้านำศพออกจากโรงพยาบาลก็เลี้ยวเข้าวัดได้พอดี จึงทำให้มีความนิยมในการตั้งศพเพื่อที่จะบำเพ็ญกุศลตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา แม้ว่าภายหลังพระเดชพระคุณหลวงพ่อสายหรือว่าพระครูสุวรรณเสลาภรณ์ ได้สร้างสะพานแขวนหลวงปู่สายเพื่อให้ญาติโยมทั้งหลายได้เดินทางมาทำบุญที่วัดท่าขนุนได้สะดวกขึ้น แต่ว่าทุกคนก็สะดวกใจที่จะบำเพ็ญกุศลกันที่วัดทองผาภูมิมากกว่า ยกเว้นคนรุ่นเก่าจริงๆที่ยึดมั่นถือมั่นกับคำว่าวัดหลวงพ่อสายของเขา จึงสั่งให้ลูกหลานนำศพมาตั้งเพื่อบำเพ็ญกุศลที่วัดท่าขนุน ดังนั้นวัดท่าขนุนจึงนานๆครั้งที่จะมีงานศพ แต่ว่าวัดทองผาภูมินั้นแทบจะมีงานศพอยู่ทุกวัน และประกอบกับว่าทางราชการสามารถกราบทูล อัญเชิญพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า มาบรรจุพระบรมสารีริกธาตุที่เบื้องพระเกศองค์หลวงพ่อภปรพระพุทธกาญจนธรรมพิทักษ์ด้วย ก็ยิ่งเป็นประวัติศาสตร์สำคัญของชาวทองผาภูมิ ว่าเรามีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่สุดซึ่งในหลวงพระราชทานให้เป็นขวัญและกำลังใจ แก่ชาวทองผาภูมิทั้งหลายตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา แม้ว่าภายหลังกระผมอาตมภาพได้สร้างสมเด็จองค์ปฐมหน้าตักยี่สิบเอ็ดศอกไว้ที่หน้าวัดท่าขนุน เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้แก่บุคคลที่เดินทางไปยังสังขละบุรี ที่จะต้องฝ่าฟันเส้นทางธุรกันดารประกอบไปด้วย หุบเหวมากมายก็ตาม ชาวบ้านก็ยังคงรัก หลวงพ่อพปรของเขา และทำการเปลี่ยนผ้าถวายให้อยู่ทุกปีเป็นประจำ ก็คือจะเปลี่ยนผ้าในวันขึ้นแปดค่ำเดือนแปดของทุกปี ประกอบกับกระผมอาตมาภาพเองปีนี้ไม่ได้ติดภารกิจภายนอก เนื่องจากว่าเป็นผู้เสี่ยงสูง ดังนั้นจึงสามารถที่จะมาร่วมงานได้ โดยที่ทางราชการตลอดจนกระทั่งประชาชนทุกหมู่ทุกเหล่า และหลวงพ่อพระครูสมุฉันวรธรรมโม เจ้าอาวาสวัดทองผาภูมิก็มีความยินดีที่มาร่วมงานด้วยกัน แม้ว่าจะบอกกับทุกคนว่าเป็นผู้อยู่ในกลุ่มเสี่ยง แต่ทุกคนก็รายล้อมเป็นไข่แดงไม่ยอมให้ไปไหนอยู่ดี ดังนั้นถ้าหากว่ามีรายการคลัสเตอร์ใหญ่จากการแห่ผ้าหลวงพ่อพปรพระพุทธกาญจนธรรมพิทักษ์ ก็ขอให้ทุกคนเข้าใจว่าเกิดจากฝีมือของกระผมอาตมาภาพเองไปโดยปริยาย อีกส่วนหนึ่งก็คือหลังจากนั้นในช่วงบ่ายก็ได้ไปเข้าร่วมพิจารณาโครงการต่างๆตามแผนพัฒนาท้องถิ่น ของทางเทศบาลตำบลทองผาภูมิ ซึ่งท่านนายกเทศมนตรีก็คือนายประเทศบุญยงได้นิมนต์และเชิญผู้ร่วมงานทุกคน มาร่วมกันพิจารณาดูว่าโครงการนั้นๆเป็นประโยชน์ต่อชุมชนในพื้นที่อย่างแท้จริงหรือไม่ และขณะเดียวกัน ก็มีประโยชน์ต่อส่วนรวมอย่างแท้จริงหรือไม่ มีการใช้งบประมาณอย่างสมเหตุสมผลหรือไม่ ถ้าหากว่าที่ประชุมมีการคัดค้านก็จะได้ถอนโครงการนั้นออกจากแผนพัฒนาของเทศบาลตำบลทองผาภูมิ แต่ถ้าหากว่าไม่คัดค้านก็จะนำเข้าสู่แผนพัฒนาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้ ร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งต้องเสนอต่อทางด้านสำนักงบประมาณแผ่นดินในการใช้งบประมาณประจำปีนั้นๆ กระผมอาตมาภาพเมื่อพิจารณาดูความสอดคล้องระหว่างวัตถุประสงค์และผลที่คาดว่าจะได้รับของแต่ละโครงการแล้ว ก็มีการทักท้วงว่าในส่วนของโครงการช่วยเหลือผู้ประสบภัยของทางเทศบาลตำบลทองผาภูมิ ซึ่งตั้งเป็นงบประมาณผูกพันเอาไว้ ปีละหนึ่งแสนบาทจำนวนห้าปีต่อเนื่องกันนั้น เป็นจำนวนเงินที่น้อยไปนิดหนึ่ง เหตุเพราะว่าการที่เราจะใช้งบประมาณนั้น ก็ต่อเมื่อเกิดเหตุสาธารณภัยขึ้น อย่างเช่นว่าน้ำท่วมไฟไหม้แผ่นดินไหวภูเขาไฟระเบิดหรือว่าเขื่อนแตกเป็นต้น แต่ว่าจากปีที่ผ่านมาซึ่งได้ร่วมกันไปช่วยเหลือบ้านที่ถูกไฟไหม้ จะเห็นว่าทางด้านสำนักงบประมาณนั้นได้กำจำกัดยอดเอาไว้ว่าช่วยเหลือได้ไม่เกินบ้านละ สี่หมื่นหกพัน บาท แล้วถ้าหากว่าเกิดไฟไหม้สักสามหลังขึ้นมา งบประมาณในส่วนนี้ก็ไม่น่าที่จะเพียงพอ ดังนั้นเพื่อความไม่ประมาทและความอุ่นใจ ว่าเราไม่ต้องไปควักเอางบสะสมเอามาใช้งานเพราะว่างบประมาณสะสมนั้นมีเป้าหมายใหญ่อยู่ที่กับผมอาตมาภาพ ได้ตั้งเป้าเอาไว้ว่าจะให้ทางเทศบาลตำบลทองผาภูมินั้นเอามาใช้ในการนำสายไฟลงสู่ใต้ดิน ซึ่งเป็นโครงการใหญ่โตมโหฬารมาก งบประมาณสะสมที่มีอยู่ไม่น่าจะเพียงพอ จึงขอให้ทางเทศบาลตำบลเพิ่มงบประมาณช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบภัยขึ้นมา จนกระทั่งในที่ประชุมตกลงกันว่าตั้งงบประมาณเอาไว้ปีละ สองแสน บาท และขณะเดียวกันก็จะนำเอา เรื่องของการนำสายไฟทั้งหมดลงสู่ใต้ดิน เพื่อ ภูมิทัศน์อันงดงามของทองผาภูมิของเราจะได้ไม่มีอะไรมาเกะกะต่อสายตา เริ่มนำเข้าสู่โครงการเพื่อพิจารณางบประมาณผูกพันกันต่อไป ดังนั้นแม้ว่าจะเป็นผู้เสี่ยงสูงโดนกักตัวอยู่ก็ดี แต่ว่างานที่รับปากทางเจ้าภาพเขาเอาไว้แล้วทั้งสองงาน กระผมอาตมาภาพก็ต้องไปร่วมงานด้วยความระมัดระวัง และในการแห่ผ้านั้น กระผมอาตมาภาพได้เดินจากหน้าหลวงพ่อพปร ลงไปจนถึงกระทั่งบริเวณด้านหน้าศูนย์บริการนักท่องเที่ยว เพื่อที่จะถ่ายรูปกระบวนแห่ แล้วเดินกลับจากศูนย์บริการนักท่องเที่ยวขึ้นมายังหลวงพ่อพปรอีกครั้งหนึ่ง ระยะทางก็ประมาณสองกิโลเมตรไปกลับอยู่ที่สี่กิโลเมตร ยังรู้สึกว่าสบายดีไม่มีอะไรผิดปกติน่าจะอยู่ที่ว่าไม่ได้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า แต่อย่างใด แต่เพื่อความไม่ประมาทก็ยังคงจะกักตัวอยู่จนกว่าจะครบตามเวลาที่ทางคณะอสมตำบลท่าขนุนได้แนะนำเอาไว้ สำหรับวันนี้ก็ขอเรียนถวายพระภิกษุสงฆ์สมณเณรของเราตลอดจนกระทั่งบอกกล่าวแก่ญาติโยมแต่เพียงเท่านี้